ทักทายสบายดีพี่น้อง ป้องปายสู่คู่สู่คน ขณะนี้บ่าวแดงยืนอยู่ภายในสวนลุมพินีเนาะครับ สวนลุมพินีประตูที่2นะครับข้างหน้านี้ เลยไปก็คือถนนวิทยุครับ ตึกวันแบงคอกครับสูงๆข้างหน้า ฝั่งทางนี้ก็คือ แยกสารสินเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือสกายวอล์กทางยางลอยฟ้าสีขึ้นมาใหม่ครับ เชื่อมไปยังสะพานเขียวด้วยครับนี่ จากสวนลุมพินีเนาะครับเนาะ ขึ้นไปยังสะพานเขียวข้างหน้านะครับ เลยไปบนครับ ประมาณกิโลกว่าๆเกือบ2กิโลครับ ถึงสวนเบญจกิติเนาะครับ ออกถนนราชดาเลยครับพี่น้องเอ๋ยนี่ครับคือการเปลี่ยนแปลงมองนี้เนาะครับเนาะ ต่อไปนี่กสิได้ย่างยาวสวนทะลุสวนนะครับมื้อนี้บ่าวแดงมาเก็บบรรยากาศ สวนใหม่อีกแห่งหนึ่งนะครับเนาะนั่นคือสวนสุนัขเนาะครับ <laughs> สวนน้องหมาพี่น้องเอ๋ยผู้ว่าเพิ่งมาเปิดไปวังวันที่7กุมภาพันธ์เนาะครับเนาะวัง4-5 มื้อผ่านมาประเทศไทยให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงตัวเล็กตัวน้อยเด้อครับน้องหมาน้องแมวเนาะครับเนาะปกติสวนลุมพินีนี่หมาสิเข้าบ่ได้เนาะครับ ผู้ว่าก็เลยสั่งสวนหมาขึ้นมาโดยเฉพาะเลยครับพี่น้องกทม.ร่วมกับสถานทูตญี่ปุ่นเนาะครับเนาะร่วมสร้างสวนสุนัขลุมพินีขึ้นมาเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิมาย่างเก็บบรรยากาศกันครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้เวลาเที่ยงๆเนาะครับเนาะคือสิบ่มีหมามาย่างตอนแลงๆนะครับคงสิมีเนาะครับเนาะ นี่ครับหญ้า กำลังปลูกเขียวขนาดเลยครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไผเอาหมา มาย่างหม่องนี้นะครับ เขาเฮ็ดสถานที่ไว้ อย่างเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มีรปภ. รักษาความปลอดภัยเรียบร้อยครับ <laughs> รปภ.กำลังกินข้าวเลย นี่ครับ สวัสดีครับ <laughs> กำลังกิน <laughs> ยำหมากม่วงพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับคือ ลุมพินีด็อกพาร์คนะครับ ต้องสมัครสมาชิกนำเด้อครับนี่ก่อนเข้าใช้พื้นที่นะครับเนาะ ลงทะเบียน สุนัขทุกตัวต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ ต้องมีสายจูงนะครับ นี่นะครับคือ สวนสุนัขแห่งใหม่ของกรุงเทพประเทศไทยนะครับ เข้ามาย่างชม ภายในสวนกันครับ อ๋อนี่ครับหอการค้าญี่ปุ่นกรุงเทพนะครับ ประกันสร้างสวนนี่ขึ้นมาครับพี่น้องเอ้ย ก็เพื่อเป็นที่มาของชื่อ BMA Dog Park เนาะครับเนาะสวนลุมพินี สิเห็นผู้ว่ามาเปิด 4-5 มื้อที่แล้วสิมี อัครราช ท่านทูตนะครับท่านทูตประจำ ประเทศไทยของญี่ปุ่นนะครับมาเปิดนำผู้ว่า เบิ่งในข่าวนะครับเนาะ ฝั่งทางฝุ่นก็คือซอยหลังสวนเด้อครับนะ อันนี้มีกรง อย่างดีนะครับ มีกรงรอบๆอ๋อนี่คือพื้นที่ ปล่อยสายจูงเด้อครับนี่ สายผูกคอนะครับเนาะเอาไปปล่อยในนี้ครับ ให้แล่นอยู่ในนี้แหละครับพี่น้อง แล้วก็ปิดประตูไว้ครับ <laughs> หมองม้าแลน หมองม้าแลนออกกำลังกายพี่น้อง <laughs> สิมีม้านั่ง ที่สำคัญก็คือ หมองอาบน้ำหมาพี่น้อง พื้นที่อาบน้ำสุนัข อาบน้ำมีฝักบัวเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้มีถุงสำหรับใส่ขี้หมาเนาะครับนี่ <laughs> ตอนแลงๆหมาคงสิหลายอยู่นะครับเพราะว่า แถวนี้ก็เป็นย่านที่พักของ ต่างชาติเนาะครับเนาะหม้องที่พักคนรวย บางคนก็เลี้ยงหมาถึงคอนโดนะครับ ฝั่งทางนี้คือต้องใส่สายจูงนะครับหม้องข้างนอก อ๋อนี่หม้องแล่นเล่นอีกหม้องหนึ่งครับ หม้องแล่นเล่น ฝั่งทางนี้ก็มีหม้องอาบน้ำเหมือนกันครับ มีหมานั่งยาวเลยครับนี่ <laughs> นี่คือบอกพื้นที่ครับพี่น้อง สำหรับหมาใหญ่หมาน้อยนะครับ คนงานกำลังหดเลยพี่น้อง กำลังหดหญ้าเนาะครับ โอ้หมองนี้ก็มีหมองอาบน้ำอีกอันหนึงครับนี่ สำหรับหมาบ่ย้านน้ำครับ <laughs> อาบน้ำได้สบาย มีสามหมองแล้วครับ เห็นอาบน้ำ นี่เครื่องที่ให้หมาขึ้นเนาะครับนี่ หมาออกกำลังกาย นี่แหละครับคือความเปลี่ยนแปลงของสวนลุมพินีเนาะครับเนาะ มีพื้นที่ให้ สัตว์เลี้ยงนะครับ นั่นก็คือน้องหมานะครับเนาะ ลุมพินีด็อกพาร์คเนาะครับเนาะ บ่าวแดงเนี่ยมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ ต่อไปอนาคตก็ต้องมารีวิวนี่แหละครับสกายวอล์กทางเสื่อม ไปสะพานเขียวนี่ครับ กำลังเฮ็ดอย่างยิ่งใหญ่เลยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ติดตาม ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สบายดี สวัสดีครับ